และนี่คือคู่เอกภาคอินเตอร์ครับเดี๋ยวมาดูครับ190เซนติเมตรครับเจอกับทางอรวดีแล้วก็โดนหมัดนี้ครับคว่ำไปกรรมการยังไม่นับอะไรครับอรวดีนี่จริงๆเกมเนี่ยต้องบอกว่าเดินชนเองก็ทำได้ดีนะครับพยายามมีหมัดดักแล้วอรวดีก็มีผวาไปเหมือนกันนี่คือมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับ รูปเกมนี่ตึงเลยครับต้นๆหมัดซ้ายเนี่ยครับโอ้โหตามไปหมัดซ้ายหมัดขวาครับตามไปตีเข่าด้วยครับพยายามใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์กันแล้วก็หมัดซ้ายทิ่มเข้าไปเตะขาครับอรวดีก็ต้องถอยถลากลับไปนี่ฮะเจอหมัดขวาทิ่มเข้าเบ้าหน้าครับแล้วก็เป็นหมัดเดียวครับหมัดสั่งหมัดส่งครับจบเกมครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทคู่เอกภาคอินเตอร์อรวดีรามาซานอฟชนะเดินชนลูกเจ้าแม่ไซทองโดยน็อกเอาท์ครับจบยก1ครับโอ้โหเก๋ากว่ากินไปส่วนคู่นี้ครับเด็ดสอโชคมีชัยเจอกับทางสี่พลังสอสละชีพคู่นี้คะแนนไม่เอกฉันท์ครับเอาจริงๆเด็ดมาดีกว่าแหละยกที่1ออกอาวุธขยันแต่ทางสี่พลังเนี่ยดูว่าจะไม่แผ่วเลยก็คือโดนนะแต่แกก็รอดักศอกแล้วก็เข้ามาเบียดตีวงในเนี่ยดูว่าจะแข็งแกร่งกว่าเด็ดซะอีกคืออาวุธเด็ดเนี่ยหลากหลายครับดูครับ เตะซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะซ้ายแต่สี่พลังเนี่ยไม่ได้ย่อท้อครับก็เดินใส่ครับ เดินบทไปชนิดที่ว่าถ้ามีอีกสัก 2-3 ยกเนี่ยเด็ดก็อาจจะหมดได้เหมือนกันแต่พอรวมคะแนนแล้วครับก็เด็ดสะสมคะแนนเอาไว้ดีกว่าครับถูกใจกรรมการเสียงข้างมากก็ชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับในมวยคู่นี้ คู่นี้ชกกันมวยไทย112 ปอนด์ จริงๆเด็ดเนี่ยผมว่าน่าจะได้สักยก1กับยก3นะแฟนมวยมายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจกันนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันศึกวันลุมพินี124ส่วนคู่นี้พญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยชนะก้องโพชัยลาวล้านช้างด้วยคะแนนเอกฉันท์ครับนี่ฮะมีศอกซ้ายงัดไปก่อน ยกแรกทำดีแต่ยก2ครับ ต้องบอกรับว่าก้องโพชัยเขาก็มาแก้เกมเดินเบียดเราโดนหมัดหลายครั้งเลยหน้าเป๋หน้าเซไปชนิดที่ว่ายก1ยก2เนี่ยอาจจะออกเสมอก็ได้นะก็ได้คนละยกแต่ ก็ต้องยอมรับว่าถ้ามวยชิงดำเนี่ยเราได้นับครับเดี๋ยวดูครับเตะมานี่ฮะหมัดมาครับเราก็ได้ศอกเนี่ยครับ พอได้ศอกนี้ไปก็โอ้สบายเลยครับ10-8ในยกสุดท้าย ก็ถือว่าชนะมา2ยกแล้วครับถ้านับคะแนนแบบนี้ เนี่ยกินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ครบยกครับไม่มีปัญหาพญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยชนะก้องโพชัยลาวล้านช้างโดยคะแนนเอกฉันท์ครับส่วนยอดอุดร BS มวยไทยครับม้าตีนต้นของแท้ครับต้นขอให้บอกพี่คมเหลือเกินถ้าน้องทนไม่ไหวก็เตรียมตัวหล่นลงไปครับและยอดอุดรได้3นับครับ ชนะ TKO นะถ้านับจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นการ Technical Knockout เนาะ ยอดอุดร BS มวยไทยครับ ชนะก้องบุรพาครับ TKO ยกที่1ครับหมัดคมกว่าก้องบุรพานี่ก็พยายามจะแข็งแล้ว แต่มาโดน3ทีไงน้องโดน3ทีใน1ยกเขาต้องจับแพ้ไปนะ ไม่ได้ลุ้นเลยจริงๆผมก็แอบชอบนะครับว่าเกมไปปลายก้องบูรพาจะเบียดสู้ได้เนี่ยต่อยได้เหมือนกันครับแต่ยอดอุดรวันนี้มาแกร่งจริงครับบอกว่าซ้อมมา2เดือนแล้วก็ได้โบนัส 350,000 ด้วยครับ เนี่ยเควียงมาเควียงไปนี่โดนครับหมัดสุดท้ายครับอัดไปอีกชุดหนึ่งครับ ศอกมาครับโอ้โหงัดศอกไปจะล้มจะลงอยู่แล้วตีเข่าไปไม่ได้หมัดขวาครับทุบเข้าแก้มไปแล้วก็ครบ3ครั้งพอดียอดอุดรชนะรับโบนัส 350,000 บาทจริงๆตอนนี้ไม่ถึงแล้วค่าเงินไทยไม่ค่อยดีครับ ส่วนคู่นี้ครับอเล็กสิงห์มาวินก็ชนะได้ครับคิริวชิชิครับรถผ้าป่าเนี่ยขึ้นมากันให้ควักครับมิสเตอร์ป๋องแกก็บอกแหละพี่ป๋องแกบอกนะนี่ไงชนะมา4ไฟต์ติดเลยคิริวชิชินะฮะแต่ว่าแฟนมวยหลายคนที่ติดตามก็อาจจะ ไปเห็นฟอร์มในกุนขแมร์แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงฟอร์มกุนขแมร์นะอาจจะเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็โดนหมัดนี้ครับเดี๋ยวผมมีภาพช้าให้ดู คือแกก็ไปแพ้น็อกที่กุนขแมร์มาล่าสุดวันนี้ก็มาแพ้น็อกที่วันลุมพินีต่อเลยสงสัยเอาโปรไฟล์คนละอันนะครับมาขายให้กับทางวัน และอเล็กซานเดอร์ซาร่าครับไม่ใช่สิอเล็กซานโดโบซี่ก็ชนะไปส่วนคู่นี้ไม่มีอะไรแมมมอสสอสละชีพชนะเอมุยครับได้นับ เกมหลังจากนั้นเอมุยไล่ถลุงเอาชนิดที่ว่าแมมมอสจะเป็นลมเลย คือ พอเราไปรับเยอะนะแมมมอส รับเยอะแล้วมันก็โดนครับจริงๆแรกๆแมมมอสไม่ได้รับเยอะรอดักรอบวก แล้วก็ได้นับมาเนี่ยถ้าไม่ได้นับเนี่ยยากจริงๆนะครับมวยคู่นี้แต่ถ้าคะแนนเป็นยังไงคะแนนเอกฉันท์ครับพอแมมมอสเองก็ ตั้งหลักแล้วก็รอพอเอมุยเข้ามาใกล้หน่อยก็จับคอเสียบเข่าอะไรก็ว่าไป นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าลุ้นเหนื่อยกลัวแมมมอสจะไปพลิกโดนนับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโดนน็อก กดไลค์กดติดตามครับแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรกับมวยศึกนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับ ส่วนคู่เอกครับยก3ในยกสำคัญเลยปังเนี่ย1นับ10-8แล้วก็ยังไงดีปัง ปังปัง อันนี้ก็คือ10-7ครับแล้วก็มาดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้คะแนนยังไงนะครับแต่ว่านี่คือตีเข่าครับ คือถ้าได้นับเนี่ยอาจจะจาก10-7แล้วก็จะเป็นยังไงจะกลับไปเป็น10-8ไหมคะแนนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ นั่นแหละครับและนี่ก็คือผลคู่เอกครับสุริยันเล็กขอแค่หมัดเคลี้ยงควายครับอาจจะดูเป็นรองในช่วงต้นๆครับเพราะว่าโดนเตะขาปัดขาเป๋มาแต่ก็พยายามบวกหมัดสู้ครับจนสุดท้ายยกที่3เนี่ยก็หมัดของเขาทำพิษจริงๆครับเล่นเอาเดโชในหงายไป2ครั้งครับเสียนับให้กับเขาไปถึง2ครั้งเลยแต่เดโชก็ได้นับคืน1ครั้งเนาะแต่รวมคะแนนแล้วครับเป็นสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับที่สามารถเอาชนะคะแนนเดโชปอบริรักษ์ไปได้ครับคะแนนเอกฉันท์ด้วยนะครับมวยคู่นี้แต่มวยมองไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับแสดงว่าสุริยันเล็กเนี่ยในยกแรกกับยก2เนี่ยต้องมียกไหนสักยกกับที่สุริยันเล็กชนะ หรือว่าเผลอๆนะครับสุริยันเล็กอาจจะชนะมาทุกยกเลยก็เป็นได้ครับนี่คือโอ้โหสุดยอดจริงๆครับพลังหมัดเคลี้ยงควายครับของทางสุริยันเล็กครับ เหมือนเดิมครับแฟนหมัดมวยท่านไหนที่อยากจะดูราคามวยวันพรุ่งนี้นะช่อง 3 ศึกเจ้ามวยไทยส่งราคาแบบวิต่อวิแล้วก็อยากจะรู้เรทราคาก่อนใครหรือแม้กระทั่งช่อง 7 วันอาทิตย์ศึกมวยไทยเจ็ดสีก็ส่งราคาครับรู้เรทราคาก่อนใครดูราคามวยประกอบอรรถรสนะเราแจ้งกันประจำในกลุ่มของมวยพักยก @pak24 ครับมวยพักยก @pak24 ส่งราคามวยฟรีครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานคู่อื่นๆกันนะครับเริ่มที่คู่นี้แล้วกันคิกบ็อกซิ่ง112 ปอนด์ครับน้องแอมแฟร์เทคก็ชนะเอสเตอร์วิโอลาด้วยคะแนนเอกฉันท์ครับคือรวดเร็วแล้วก็คมกว่าครับน้องแอมดูครับ จังหวะดักต่อยมาต่างๆนานามีแข้งเสริมเข้าไปคือน้องแอมตอนนี้ก็30 ปีครับ ฟอร์มหลังของน้องแอมนี่ล่าสุดแกแพ้ชบาแก้วนะก่อนที่จะมาชกไฟนี้คือฟอร์มรวมๆของน้องแอมก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับชนะ6แพ้1แล้วก็นี่เป็นการต่อยคิกบ็อกซิ่งไฟแรกของน้องแอมครับก็น่าจะสร้างตัวละครใหม่ครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งของรายการ ONE สำหรับทางน้องแอมแฟร์เทคที่มาแจ้งเกิดได้ใน ONE ลุมพินี 124 ส่วนคิกบ็อกซิ่งคู่ต่อมาครับเจ้าหยงฉาวก็ชนะอามานโมราดีคู่นี้น็อกยก2อ่ะเป็นรองนะยกแรกเนี่ยต่อยหมัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยเจอดักหมัดดูสู้ไม่ได้ ดูว่าจะ ดักออกหมัดดูว่าเป็นรอง คือโมราดีเนี่ยแกดักดีกว่าโดยเฉพาะหมัดซ้ายหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวดูครับมีจังหวะเซอร์ไพรส์ครับ จังหวะนี้ก็เตือนมาก่อนนะครับว่าบวกกันเนี่ยให้ระวังไว้หน่อยครับ แล้วก็เจ้าหยงเฉาก็ไม่ได้ท้อถอยครับยับซ้ายทิ่มเข้าเบ้าหน้าก่อนที่จะมาจังหวะนี้เลยครับเดี๋ยวดูครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตามเข้าไปปั้งเตะก้านคอไปดอกหนึ่งแล้วนะฮะ ก้านคอดอกที่2ครับโอ้โห ไม่ไหวครับเจอแบบนี้เข้าไปครับเจ้าหยงเฉาชนะน็อก อามานโมราดีครับ อีก3คู่ครับผลคู่ต้นๆมวยไทย128ปอนด์ฮิคารุฟูรุมุระชนะสอนชัยลาวล้านช้างครับคู่นี้จบน็อกยกที่2เดี๋ยวดูครับน็อกยังไงครับสอนใจก็พยายามวิ่งเข้าใส่แล้วครับแล้วก็ใช้หมัดนะนักชกลาวส่วนใหญ่เนี่ยใจสู้ดีแหละแล้วก็เน้นมาที่การต่อยหมัดด้วยแต่จังหวะยืนมวยเนี่ยอาจจะดูเป็นรองพวกนักชกไทยแล้วก็นักชกญี่ปุ่นเนี่ยได้ชัดครับ วันนี้นักชกลาว2คนมาก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับโดนหมัดไปก่อนครับโดนหมัดซ้ายทิ่มเข้าเบ้าหน้าก็เรียบร้อยไปครับ ฮิคารุฟูรุมุระครับชนะสอนชัยลาวล้านช้างน็อกยกที่2ครับ เนี่ยไม่ไหวครับกรรมการดูท่าว่าจะไม่ดี ส่วน MMA รุ่นสตอเวทครับ เรียวเฮอิคุโรซาวะชนะเจสันมิลาเปสคู่นี้คะแนนเอกฉันท์ คือกินหมดยืนสู้นอนสู้กินหมดจริงๆครับทุกท่วงท่าทุกกระบวนท่าเลยสำหรับทางเรียวเฮอิคุโรซาวะครับส่วนนี้ครับดูไฮไลท์คู่นี้กันการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวทอีวานบอนาซักชนะคามานกูเซนอฟคู่นี้จบ TKO ยกที่3เดี๋ยวดู TKO อย่างไรครับหมัดมาครับ หมัดขวาไปครับ ค่อยๆเลาะไปครับดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับพยายามจะเดินใส่ก่อนแล้วก็ยับซ้ายอ้าวนี่ครับเจอหมัดครับ เตะมายังไงยังไงครับน็อกยังไง ปั๊มมาแล้วครับกดกดครับ ดูครับ และก็จังหวะนี้นะครับ บิดมาจับมา หมัดขวาจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วครับคามานหมดแรงครับแล้วก็โดนทุบไปครับเรียบร้อยครับช็อตนี้ครับ โอ้โห ปิดเกมครับ และนี่ก็คือผลการแข่งขันศึกมวยลุมพินีครั้งที่124ครับวันศุกร์ที่12กันยายน2568คู่เอกเนี่ยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับจริงๆก็เสียงแตก สุริยะเล็กอาจจะชนะยก1ไหมหรือว่าชนะยก2แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งนะ ที่เดโชเนี่ยเตะเอาซะสุริยะเล็กเนี่ยขาเป๋ไปเลยอ่ะ แล้วก็เรื่องของจากการได้นับล่ะถ้าได้นับเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าเขานับยังไงไม่รู้ว่าเขานับคะแนนรวมหรือว่า นับว่าใครได้น็อกอะไรได้นับเยอะกว่าเนาะครับถ้านับแบบได้น็อกได้นับเยอะกว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ คือสมมติเราได้2นับเนี่ย มันจะเป็นการว่าทำให้เราเนี่ยชนะ10-7แต่เราโดนนับคืนเลยเราเสียนับเพราะฉะนั้นแล้วคะแนนมันอาจจะกลับมาเป็นที่เราชนะ10-9เฉยๆไหมหมายถึงสุริยะเล็กชนะ10-9นะครับ ก็ต้องมารอติดตามกันครับว่าคะแนนใบคะแนนออกมาจะเป็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับนี่คือสรุปผลการแข่งขัน12 กันยายน 2568 วันลุมพินีครั้งที่124ครับ